สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ JK.Maintenance by ช่างโจ ครับเดี๋ยววันนี้นะครับ พามาดูการซ่อมนะครับ วิธีการ ตัวนี้ เป็นหินเจียสี่นิ้ว maktec mt เก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ขนาด แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ ทุ่นช็อตครับ ตัวนี้อาการทุ่นช็อตเดี๋ยวเราไปดูดูอีกดีกว่าครับว่านอกจากทุ่นช็อตแล้วยังมีอาการอื่นๆรวมอยู่หรือไม่นะครับ วิธีการซ่อม ซ่อมอย่างไร นะครับ โอเคครับ ไปเปิดดูเครื่องกันเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อถอดฝา ครอบกระโหลกออกมานะครับ ก็จะเห็นกับเฟืองบายสีนะครับ ตัวนี้นะครับ ขยับดู แน่นมากครับ แน่นดีมากครับ หมุนดี นะครับ ยังไม่มีปัญหานะครับ เฟืองบายสีกับลูกปืนของหัวกะโหลกลูกปืนฝาครอบหัวกะโหลกนะครับ ส่วน ตัวลูกปืนนะครับ ลูกปืนบายสีด้านในเนี่ยครับ ที่จะ ติดอยู่กับหัวกะโหลกเนี่ย ปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นๆโดยมากนะครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นลูกปืนเข็ม หรือไม่ก็เป็นบูททองเหลือง นะครับ แต่ถ้าเป็นของมากิต้านี่หรือ maktec นี่เขาชอบที่จะทำเป็น ลูกปืนลูกเล็กนะครับ เป็นเป็นบอลแบริ่งนะครับ นะครับเข้าเบ้านี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคอนเสียเนี่ยเราก็ ใช้ตัวดูดทุ่นดูด ลูกปืนตัวเล็กนี่ออกมาแล้วก็เปลี่ยนใหม่เท่านั้นเองครับ ตอนนี้ อยู่ในสภาพดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมถอดหัวกะโหลกมานะครับ เพื่อที่จะดูทุ่นนะครับ หัวคอม ระเบิดนะครับ แหว่งไปสามซี่ครับ ครับตัวนี้ทุ่นเสียแน่นอนนะครับ ต้องเปลี่ยนทุ่นแน่นอนนะครับ สภาพหัวกะโหลกปกตินะครับ ลูกปืนหัวทุ่นคลอนนะครับ ลูกปืนหัวทุ่นหัวทุ่นคลอน นี่นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ลูกปืนท้ายทุ่นเบอร์หกศูนย์เจ็ดนะครับ นะครับลูกปืนท้ายทุ่นหกศูนย์เจ็ด เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ ทั้งหัวทุ่นและท้ายทุ่นนะครับ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนเอ่อเปลี่ยนทุ่นตัวใหม่ นะครับพร้อมลูกปืนหัวทุ่นท้ายทุ่นนะครับ ต่อไปก็เป็น นะครับ เมื่อเอ่อหัวคอมระเบิดขนาดนี้นะครับฟันหายไปสามซี่เนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือแปรงถ่านซึ่ง โดยมากก็จะแตกนะครับพังนะครับเนื่องจากกัดกับหัวคอมที่แตกไปนะครับ นะครับสภาพเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนนะครับ ดูสภาพ ฟิลคอยภายในไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คอีกทีเหมือนกันนะครับว่าสภาพสมบูรณ์หรือไม่นะครับ นะครับสรุปนะครับสรุปณตอนนี้นะครับ เปลี่ยนทุ่น นะครับ ลูกปืนหัวทุ่น จะเป็นเบอร์หกสองเก้านะครับลูกปืนท้ายทุ่นจะเป็นเบอร์หกศูนย์เจ็ด นะครับ นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนแปรงถ่าน หนึ่งชุดนะครับ สองตัวนี้นะครับ หลักๆก็คือรายการตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ถอด เอ่อถอดเช็คนะครับ ถอดเช็คคอยดูนะครับ ว่าอยู่ในสภาพปกติหรือไม่นะครับ ดูจากสภาพ ภายนอกนะครับทั่วๆไปแล้วก็ส่องดูข้างในเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรเสียนะครับชุดคอยนะครับสายไฟนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะต้อง ใช้มิเตอร์วัดเช็คดูนะครับโดยที่ผมไม่ถอดออกมานะครับ เพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะเสียก็เลยจะไม่ถอดออกมาแต่สามารถที่จะเช็ค ทั้งตัวเสื้ออยู่ในตัวเสื้ออย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องมือนะครับ โอเคครับเราใช้ ตัวแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ตรวจเช็คนะครับ นิดนึงนะครับ นะครับ นี่จะได้ดูง่ายๆนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับสายไฟนะครับ สายสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่ง พาดเข้า ฟิวคอยขดแรกนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งสีดำนี่นะครับ ก็ผ่านสวิตช์ผ่านสวิตช์ก่อนแล้วออกจากสวิตช์ก็จะไปเข้าฟิวคอยอีก ขดหนึ่งนะครับ ขดที่สองนะครับ อันนี้ขดที่หนึ่งนะครับขดที่หนึ่ง อันนี้ขดที่สองนะครับสีแดงๆนี่นะครับออกจากสวิตช์ มานะครับสายสีแดงนี่นะครับ ครับก็คือเส้นนี้ครับ จะไปเข้าฟิวคอยอีกขดหนึ่ง นะครับ ก็ หมายความว่านี่นะครับฟิวคอยสองขดเลยนะครับ จากสวิตช์สองเส้น จากสายสองเส้น นะครับนี่ นี่ นะครับ แล้วก็ผ่านฟิวคอย นะครับก็จะออกจาก ฟิวคอย นะครับ มาที่ ตัวซองถ่านนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะเช็คทีละเส้นนะครับ ผมจับตรงนี้เลยง่ายๆผมจะเปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะครับ ผมจะ on สวิตช์ไว้ นะครับ และผมจะจับที่ ปลั๊ก ตัวปลั๊กตัวผู้ตัวนี้เลยนะครับ นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับดูนะครับ ว่า ผ่านไปที่สวิตช์ หรือไม่นะครับ สังเกตดูมิเตอร์นะครับขึ้นนะครับแสดงว่าตัวนี้เส้นนี้ เส้นนี้ผ่านสวิตช์นะครับผ่านสวิตช์เข้าไปที่ ฟิวคอยนะครับออกจากฟิวคอยนะครับออกจากฟิวคอยก็จะต้องมาที่สองถ่าน ซึ่งน่าจะเป็น ตัวนี้ เห็นไหมครับ นะครับ นะครับมาที่ตัวนี้นะครับ ขดนี้ นะครับความต้านทานอยู่ที่สามโอห์มนะครับ นะครับแสดงว่า ฟิวคอยขดนี้ไม่ขาดนะครับแล้วก็ลงกาว นะครับเช็คที่ตัว เสื้อเหล็กนะครับฟิวคอยนะครับเห็นไหมครับไม่ขึ้นแสดงว่า ไม่ลงกาวนะครับ คนนี้เรียบร้อยนะครับ ผมกลับไปอีกขั้วหนึ่ง นะครับกลับอีกขั้วหนึ่ง เพราะฉะนั้นขั้วนี้ก็ต้องเป็นขั้วนี้แน่นอนครับ ขั้วนี้จะต้องเป็นสายสีขาวนี้นะครับ พาดเข้าฟิวคอย ขดหนึ่งนะครับ นะครับ ดับไปแล้วนะครับ เปิดใหม่ ครับสีขาว เข้าฟิวส์คอยล์ขดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ออกจากฟิวส์คอยล์ก็จะเข้าซองถ่าน อีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับขึ้นที่สามโอห์มเหมือนกันนะครับ นะครับผมเช็คที่ตัวเสื้อโลหะ นะครับไม่ ground เห็นไหมครับมิเตอร์ไม่ขึ้น ก็แสดงว่า ฟิวส์คอยล์น่าจะอยู่ในภาพที่ปกติ นะครับ นะครับทั้งสองขดนะครับ นี่ครับ เช็คเช็คเป็นเป็นอันเช็คสรุปเลยก็ได้นะครับ ขั้วนี้ ก็จะมาที่ซองถ่าน นะครับเอ่อพาร์ทเข้าฟิวส์คอยล์แล้วจะออกมาที่ซองถ่าน นะครับไม่ใช่ซองถ่านตัวนี้ก็จะเป็นซองถ่านฝั่งนี้ นะครับอันนี้เช็คแบบสรุปนะครับ อย่างนี้คือ โอเคครับผ่านเพราะฉะนั้น กลับอีกข้างหนึ่ง ก็จะต้องไปที่ฟิวส์คอยล์อีกขดหนึ่งและออกมาที่ซองถ่าน ขดตรงข้ามกันนะครับแตะดูปุ๊บ ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับขึ้น ขึ้น ก็แสดงว่า ปกติครับ ครับแต่ว่าถ้าไฟเข้าไปทั้งสองเส้นเนี่ยทั้ง L และ N เนี่ยจะสามารถเข้าไปผ่านสวิตช์นะครับผ่านฟิวส์คอยล์ทั้งสองขดและกลับที่ซองถ่านทั้งสองชุดได้ นะครับพร้อมที่จะต่อให้กับแปลงถ่านและหัวคอมของทุ่นนะครับ นะครับนี่คือวิธีเช็คโดยที่ไม่ต้องเอา เอาตัว ฟิวส์คอยล์ออกมาเช็คนะครับระบบวงจรจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราปิดสวิตช์นะครับถ้าเราปิดสวิตช์ จะต่อไม่ติดเส้นหนึ่งนะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบเส้นนี้นะครับ ต่อตัวนี้ อ่านี่นะครับ ขั้วนี้ ต่อไปที่ซองถ่าน ติดนะครับทางไหนที่ผมปิดสวิตช์ไว้เพราะฉะนั้น ตัวนี้คือตัวที่สายพาร์ทตรงมานะครับไม่ผ่านสวิตช์ มาเข้าฟิวส์คอยล์และออกซองถ่านเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับแน่นอน อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นฝั่งที่ผ่านสวิตช์ ซึ่งผมปิดไว้ ส่งไปที่ซองถ่านนี่จะไม่ติด เห็นไหมครับมิเตอร์เข็มเอ่อตัวเลขที่มิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับไม่ติดจนกว่าผมจะเปิดสวิตช์ ผมเปิดสวิตช์ แป๊ก มิเตอร์ขึ้นเห็นไหมครับ โอเคครับนี่คือวิธีเช็คโดยที่ไม่ต้องถอดเอ่อฟิวส์คอยล์ออกมาจากตัว เสื้อของหินเจียรนะครับ โอเคครับเมื่อ ระบบไฟคิดว่าฟิวส์คอยล์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเป่าฝุ่นทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับแล้วก็จะมา เปลี่ยนทุ่นนะครับ เมื่อเรา นะครับ ได้ทำการประกอบนะครับทุ่นใหม่นะครับเราเตรียมทุ่นใหม่แล้วก็ลูกปืน ท้ายทุ่นลูกปืนหัวทุ่นใหม่นะครับใส่เฟืองเข้าไปประกอบเข้าที่นะครับก็พร้อมที่จะ ใส่เข้าที่เลยนะครับ นะครับพร้อมที่จะใส่เข้าที่นะครับ แต่ นิดนึงนะครับ เน้นนิดนึงก่อนที่จะประกอบเข้าที่นะครับ อันเนื่องมาจากว่า ทุ่นเก่านะครับ หัวคอม ระเบิดแตกไปประมาณสาม สามซี่นะครับ ประมาณประมาณสามฟันนะครับ เพราะฉะนั้นหัวเฟืองเอ่อ หัวคอมที่ แตกออกไปประมาณสามฟันเนี่ย จริงๆเครื่องมือไฟฟ้าทุกชนิดนะครับถ้าแตกระเบิดอย่างนี้เราต้องเช็คให้ละเอียดนะครับว่าหัวที่แตกเนี่ยกระเด็นไปไหนครับซึ่งจะไม่ไปไหนกันแล้วครับจะอยู่ที่แถวในชุดทุ่นชุดคอยเราเลยนะครับถ้าเราหาไม่ดีเอาออกมาไม่หมดนะครับเวลาเราใส่ตัวใหม่ประกอบเข้าไปเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายให้กับเครื่องมือของเราได้นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าเกิดการช็อตอะไรเนี่ยเราต้องเช็คละเอียดให้ดีนะครับ ครับทุ่นนี่แต่ที่ผมที่ผมเช็คเรียบร้อยแล้วก็มันไม่มีอะไรครับ ไม่เจอสิ่งกีดขวางอะไรไม่เจอซาก ของหัวคอมอะไรภายในนะครับ นั่นแปลว่ามีการแกะมาก่อนหน้าที่ผมจะแกะเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีการเอาออกไปแล้วครับ ถ้าไม่เอาออกจะต้องอยู่ภายในบริเวณนี้นะครับผมหาทั่วแล้วไม่มีนะครับ ก็โอเคครับไม่เป็นไรครับก็ แนะนำนิดนึงนะครับว่า ให้เช็คให้ละเอียดนะครับหาให้เจอนะครับว่า หัวคอมที่แตกหักไปเนี่ยไปหล่นอยู่ตรงไหนแล้วเอาออกมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อหัวคอมแตกเนี่ยหัวคอมจะใช้ จะทำงาน สัมผัสกับ แปรงถ่านนะครับนี่คือแปรงถ่านใหม่นะครับ ผมต้องเปลี่ยนใหม่เข้าไปนะครับ จะเป็น แปรงถ่านเบอร์ อาจจะมีเบอร์บอกไว้นะครับ ซี บี สามสองห้า นะครับ รุ่นนี้ใช้ ซี บี สามสองห้า นะครับ ถ่านใหม่ นะครับ กับถ่านเก่า เห็นไหมครับ ถ่านเก่าแตกหมดแล้วครับ เพราะหัวคอม แตกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยเตรียมถ่านใหม่มาใส่นะครับ อันดับแรกเลยว่า เราต้องระวังว่าซองถ่านเนี่ยยังสภาพดีอยู่ไหมโดยใส่แปรงถ่านใหม่เข้าไปแล้วก็ ใช้สไลด์ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ สไลด์ดูว่า หัวคอมที่แตกไปเนี่ยไปฟาดกับ ซองถ่านทำให้เกิดเป็นรอยหรือไม่นะครับจะทำให้แปรงถ่านกดไม่ลงนะครับ จะให้เกิดปัญหาได้นะครับ นี่ครับ กดลงไปดู เห็นไหมครับ นี่นะครับกดไม่ลงนะครับเนี่ย เนี่ย ฝืดครับ เวลาใส่เข้าไปจริงๆจะไม่ครบวงจรครับ ภายใน ซูมเห็นไหมครับว่า แปรงถ่านไม่โผล่ออกมานะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตส่องไฟนิดนึงนะครับ เพื่อเห็นได้ชัดเจนครับ เห็นไหมครับ สีทองทองนั่นคือซองถ่านนะครับ ครับ แล้วก็ที่เป็นดำๆนั่นก็คือแปรงถ่าน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้ดูชัดๆนิดนึง เห็นไหมครับ จริงๆจะต้องลื่นนะครับนี่ผมเอา ปลายไขควงดัน เห็นไหมครับดันถึงจะออกมาเห็นไหมครับ แสดงว่ามีความฝืด นะครับเดี๋ยวผมดึงออกมาก่อนนะครับดึงออกมาก่อน นี่ครับ มีความฝืดเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งนึงด้วยครับ อีกฝั่งนึงนะครับ ใส่เข้าไปดู ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาเห็นไหมครับ ไม่มีปัญหาจะจะเข้าออกง่ายอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับฝั่งนี้ไม่มีปัญหา ฝั่งนี้มีปัญหาเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเอาตะไบค่อยๆแต่งนิดนึงนะครับ ให้ สามารถเข้าออกได้ลื่นๆนะครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหา ผมจะเอาตะไบค่อยๆค่อยๆแต่งนิดนึง บริเวณปากซองถ่านนะครับอาจจะมีรอย ที่หัวคอม แตกออกมาแล้วไปฟาดโดนทำให้เกิดการเยินนะครับ เราต้องแต่งนิดนึง นะครับเดี๋ยวลองใส่ดูอีกทีนะครับ อ่า โอเคนะครับต้องอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับต้องลื่นอย่างนี้นะครับ เครื่องมือไฟฟ้าทุกชนิดครับ เกิดกรณีนี้ต้องมีการแต่งซองถ่านนะครับเช็คซองถ่านให้ดีว่า ว่าโอเคไหมไม่งั้นใส่เข้าไปแล้วจะไม่ครบวงจรแล้วจะมีปัญหาเครื่องไม่ติดนะครับโอเคครับตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วผมจะประกอบ ชุดทุ่นเข้าไปเลยนะครับ เอออย่าลืมใส่ ต้องใส่ นะครับ ฝาปิด กาด ฟิวคอยก่อนนะครับสะเก็ดไฟกันสะเก็ดไฟนะครับ โอเคครับเมื่อประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองลองไฟดูนะครับ ผมจะลองเสียบไฟ ดูก่อนนะครับ เช็คให้ชัวร์นะครับว่าสวิตช์ปิดปิดอยู่นะครับ โอเคครับ ไฟโอเคปกติดีทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบลงจระบีเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ประกอบฝาครอบกระโหลกแล้วก็ประกอบ เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวมาลองเปิดฟังเสียงกันอีกทีนะครับ
บอกไปถามมันบอกว่าเนี่ยใช้บัตรสมาชิกเนี่ยไม่เห็นจะได้อะไรเลยบอกคือ เราซื้อได้ไม่ถึงถึงที่ต้น โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ บอกไม่เห็นมีอะไรให้บอกว่ายังไม่ได้พันคะแนนเลยโอ้โห
อ๋อเราเมื่อก่อนเราไม่ค่อยซื้อ
เหรอบอกบอกห้าร้อยคะแนนมันก็ไม่รู้ว่า พันคะแนน ซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหน ก็เลย โทรถึงที่เลย บอกว่าโอ้โหใช้ฟรีนะไม่เห็นมีอะไรให้เลย บอกต้องรอปีใหม่ได้เลยคะแนนไม่ได้ โหให้เป็นพันคะแนน
เราไม่ค่อยได้ซื้อไงเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ไปซื้อ ไม่รู้ผมหยิบขึ้นมา
ผมขึ้นแล้ว ผมไม่ขึ้นแล้ว
โอเคครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนทุ่นนะครับพร้อมลูกปืนหัวท้ายนะครับและแปลงถ่านนะครับของ หินเจียสี่นิ้ว maktec นะครับ mt เก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็อย่าลืมนะครับรายละเอียดในการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับกรณีที่ หัวคอมระเบิดนะครับต้องตรวจเช็คภายในให้ละเอียดนะครับมิฉะนั้นหัวคอมที่แตกไปซุกซ่อนอยู่อาจจะมาทำความเสียหายกับเครื่องมือเราและทุ่นที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่ได้นะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีคำถามสงสัยประการใดก็ ทิ้งลิงก์ไว้ที่ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ผมจะเข้าไปตอบลิงก์ของทุกๆท่านนะครับ ครับอย่าลืมนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับของ JK.Maintenance นะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ